ครับนายพลคนทำสวน เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้เป็นวันพืชมงคลนะครับ วันนี้สองเราได้รับโอกาสดีจากหลานๆนะครับ พามาเลี้ยงอาหารอร่อยที่ร้านศรีตราด ร้านศรีตราดนี้นะครับ เป็นการรวมอาหารเด็ดเป็นอาหารพื้นบ้านของภาคตะวันออกนะครับ เราไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงจังหวัดตราดนะครับ มาเพียงแค่กลางซอยสุขุมวิท สามสิบสาม นี้ก็ได้ทานอย่างครบถ้วนแล้ว ร้านนี้ได้ รางวัลมิชลินมาหลายปีซ้อนนะครับ ด้านหน้าร้านนะครับ ภายในร้านเนี่ยก็จะเป็น บาร์เครื่องดื่มนะครับ เราสามารถที่จะนั่งเครื่องดื่มในจุดนี้ได้เลยนะครับ แล้วด้านข้างก็จะเป็นที่นั่งรับประทานอาหาร ด้านในเป็นที่รับประทานอาหารนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นห้อง private นะครับ มีถึงสองชั้นนะครับ นะครับ นี่คือด้านในนะครับ การตกแต่งที่มีความอบอุ่นคล้ายๆกับ อยู่ภายในบ้านนะครับ โต๊ะอาหารทั้งหลายนะครับ เขาตกแต่งอย่างดี ดูดีมีสไตล์มากๆนะครับ นี่แหละครับ นี่มิสเตอร์เพีย นี่แหละครับ หลานๆพามาเลี้ยงวันนี้นะครับ อบอุ่นมาก โต๊ะใหญ่ๆกันเลยนะครับ นี่วันนี้พาน้องรินดา มาเที่ยวด้านนอกบ้านนะครับ โอ้โห น่ารักมากเลย ว่าไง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 จ๊ะว่าไง โอ้โห ดูดูดูน่ารักมากๆ เป็นเมนูของร้านศรีตราดนะครับ เป็นภาพของคุณแม่เจ้าของร้านนะครับ ถ่ายเมื่อครั้งที่อายุประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ในขณะนั้นได้เป็นนางงามศรีตราดที่จังหวัดตราดนะครับ นะใช้สโลแกนของทางร้านว่า จากโกงกลางสู่กลางกรุงนะครับ อาหารที่นี่นะครับเป็น เป็นเมนูอาหารที่มีลักษณะเก่ามาก แล้วตัวอักษรก็จะเก่าไปด้วยนะครับ นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ แรกนี่สุดยอดก็คือหมูชมวง นะครับ เป็นหมูที่เป็นหมูชมวงที่มีขึ้นชื่อในภาคตะวันออกเลย หมูชมวงนะครับ จะมีรสชาติที่อร่อยมากด้วยใบชมวงที่มีความเปรี้ยว จะอร่อยมากๆ เรามาชิมหมูชมวง แบบนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ เมนูนี้พลาดไม่ได้นะครับ ต้องมาชิมนะครับ ปูก้อนผัดพริกเหลืองนะครับ เรามาดูนะครับ เนื้อปูก้อนใหญ่ๆผัดพริกเหลือง แบบนี้นะครับ อร่อยมากครับ อร่อย อร่อยจริงๆ ดูหลนปูของเขาสิครับ เห็นไหมครับ โอ้ย ร้อนๆนะครับ แล้วก็ผักสดๆแบบนี้นะครับ มาชิมหลนปูกัน คำโตๆแบบนี้ครับ คำโตๆแบบนี้ ปูของเขาเนี่ยเข้มข้นมาก ชอบชอบชอบ ปลากระพงต้มระกำนะครับ รสชาตินี่ต้องต้องภาคตะวันออกนะฮะ อาหารแบบนี้ต้องเป็นอาหารภาคตะวันออก ต่อไปนะครับ ปลาเห็ดโคนทอดขมิ้น มาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ดูสิครับดูสิครับนี่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ เป็นปลาเห็ดโคนนะครับโอ้โห สวยๆแบบนี้เลยเป็นคนถือนะครับโคนก็อร่อยมาก อร่อยจริงครับอร่อยจริงครับต้องที่นี่เลยครับไปเป็นวุ้นเส้นผัดชะอมนะครับวุ้นเส้นชะอมนะไม่ใช่ผัดสามเหม็นนะฮะ ว่าเรามีแค่เหม็นเดียวลองชิมกันดูนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดอร่อยครับไก่ไก่ต้มกะวาน ต้องภาคตะวันออกเท่านั้นนะครับแต่เรามาทานได้ที่ร้านศรีตราดไก่กะวานนะครับ อร่อยมากอร่อยมากแกงส้มปลากระพงมะละกอนะครับ นี่ ต้องแบบนี้นะครับแกงส้มปลากระพงกันนะครับ เขาบอกได้ความเป็นโบราณแล้วก็ความอร่อยของปลากระพงนะอร่อยมากขนมหวานที่ร้านนี้ก็ ก็น่าสนใจนะครับนี่เป็นขนมโคหาทานยากมากมาชิมขนมโคกัน นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยแบบนี้เลย
ลองลองให้
เป็นไงบ้าง
ควายอีกรอบ
โอ้โห มันฟินมากเลย
มันหอมมะพร้าวมาก
โอ้โห สุดยอดใช่ไหม
กะทิมันก็เค็มลงตัว
อร่อย
สุดยอดกลมกล่อม
ชื่นใจชื่นใจ
สุดยอดค่ะ
อ่ะป้อนป้อนคุณเพียหน่อยสิครับ น่ารักมากเป็นไง เป็นไงบ้างถามสิ โอ้โหชื่นใจชื่นใจอร่อยมากทุเรียนนะครับข้าวเหนียวทุเรียนทุเรียนต้องภาคตะวันออกนะครับนี่เขาก็มีเมนูของข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ
อร่อยที่สุดที่เคยกินมาข้าวเหนียวทุเรียนคือต้องที่นี่เลย
โอ้โหนี่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ที่นี่เลยเท่านั้น
เพราะว่าของภาคตะวันออกเนี่ยเขามีทุเรียน
ที่ไหนมันก็ไม่สู้เท่าที่นี่แล้วไม่ไม่โมเมด้วย
อ่ะลองลองชิมอีกครั้งหนึ่งสิ อืม
ขนมอร่อยไหมคะป้า หมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้า
มันมันฟินมากใช่ไหม มันกลมกล่อม
มันละมุน
ละมุน
มันไม่ฉุนกะทิมัน
มันแบบมันพอดีที่สุดเลยค่ะ
อ๋อ
ใครใครเอาข้าวเหนียวทุเรียนนะต้อง
ต้องที่นี่เลยศรีตราด
ต้องที่นี่
จัดไปครับจัดไปครับข้าวเหนียวเปียกลำไยนะครับ ดูหน้าตาดีมากครอบครัวของเรานะครับนี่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 นะครับ แล้วก็น้องลินดา เย้ น้องลินดาครับ ลินดาแสนสวย ลินดาคะ ลินดา รินดารินดารินดา Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday birthday to you วันนี้ก็เป็นการเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดของ คุณพัฒสอนและคุณแพรวนะครับ สองคนเลย Happy birthday to you และต้อนรับน้องลินดาครับ
ระวังระวังป้าป้าเอาแล้ว
น้องลินดาน่ารักมากโอ้ นี่ ครับครอบครัวของเรานะครับเย้ อิ่มอร่อยเรียบร้อยแล้วนะครับร้านอาหารศรีตราดนะครับ เป็นเมนูอาหารพื้นบ้านของภาคตะวันออก เราไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงจังหวัดตราดนะครับ อิ่มอร่อยครบถ้วนที่ร้านศรีตราดแห่งนี้ นายพลคนทำสวนการันตี
อยู่กับคนที่มีอะไรตรงกัน ฉันนั้นรู้ว่ามันก็คงจะดี มองในตาเราคงจะรู้ทันที เรายินดีที่รู้จักกัน อบอุ่นใจที่เจอกับคนดีๆ และครั้งนี้ทุกคนก็มีกำลังใจ เราจะรวมพลังกันสร้างวันใหม่ จะทำอะไรก็ทำให้ดี